สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วสักประมาณ สี่ แท่งนะครับ ก็ยังไม่ไปไหนเพราะว่าแท่งที่เกิดนั้นเป็น Action Market นะครับนะเมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์บอกว่านะครับเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับ ผลปรากฏว่าก็ปิดแท่งเขียวแต่ไม่ได้ทำ high ใหม่แล้วก็ไม่ได้ทำ low นะครับ เป็นแท่ง doji นะส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้บอกว่า เหมือนอยากจะลงนะครับ แต่ยังไม่ confirm จะต้องรอให้จบแท่งนี้ก่อนนะครับ ถึงจะเป็นรอบสัญญาณการพักตัวหรือว่าเป็นลงได้อีกหนึ่งชุดนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์ก็แปลว่าเป็นการพักตัวของฝั่งขาขึ้นก่อนนะครับ ส่วนตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ แรงซื้อยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับ และมีแนวโน้มว่าจะลดลง ส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ อาจมีการพักตัวลงมาได้ก่อน แต่การพักตัวครั้งนี้นะครับ ยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway เท่านั้นนะครับ เมื่อในระยะไกลนะครับ บอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงนะครับ เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว ยี่สิบสาม แท่ง หนึ่งพัน กว่าจุดนะฮะ เกือบเกือบ สองพัน จุด แต่ตอนนี้กำลังนะครับ ในระยะใกล้บอกว่านะครับ อยากจะขอพักตัวก่อนหรือว่าพักตัวหรือว่าการย่อตัวลงมานั่นเองนะครับ ก็คือการจบรอบสัญญาณชุดนี้นะครับ เมื่อวันศุกร์นะฮะ เราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่านะครับประมาณห้าแท่ง แท่งแท่งนี้นะครับ บอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะ ผลปรากฏว่าขึ้นได้หนึ่งชุด แล้วก็กลับลงมาที่เดิมนะครับนะฮะ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางตอนนี้นะครับ เป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้น แต่ตอนนี้เหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อแล้วเนาะนะฮะกำลังจะอยากจะหดตัวกลับ แต่เราจะสังเกตว่านะครับ การเคลื่อนที่ระยะกลางของเขานั้นนะครับ ตามระบบของเรายังเป็นแค่หลุมๆเนินๆเนาะ หลุมๆเนินๆแบบนี้นะครับ ก็แปลว่า ยังอยู่ในคงในกรอบที่เป็น sideway ออกข้าง นะครับ ส่วนตลาดนะครับ ยังมีการซื้อขายในระดับที่ เอาอ่อนแรงแล้วกันนะ เกือบเกือบอ่อนแรงแล้วนะครับนะฮะ แรงขายแล้วก็แรงซื้อนะครับ อยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงและมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงว่าอาจมีการเบรกนะฮะ พักตัวจบรอบสัญญาณชุดนี้นะฮะ แล้วรอรอบสัญญาณใหม่ที่เกิดขึ้นนะฮะ confirm ว่ารอบสัญญาณที่ใหม่ที่เกิดขึ้นตามระบบ นะครับ เมื่อ ใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับกำลัง confirm แท่งนี้อยู่เลยนะครับไปนะฮะรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอมองทางออกนะครับ เมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่านะฮะขอพักตัวก่อนนะฮะขอเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะแล้วก็จบรอบนะฮะแล้วก็เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นแล้วก็จบรอบนะครับตอนนี้ก็เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลง นะฮะเราจะสังเกตเห็นได้ว่ารอบสัญญาณที่เกิดขึ้นเป็นรอบสัญญาณแคบๆนะฮะเมื่อวันพฤหัสวันศุกร์นะฮะก็เป็นหลัง Action Market ตอนวันพุธนี่เองนะครับเขาเรียกว่า Demand Effective Expansion นะครับก็จะทำให้การเคลื่อนที่นั้นจะไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ นะครับส่วนวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะโดยการลงครั้งนี้ก็เปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างจะมีเยอะ นะครับ ส่วน สัญญาณโมเมนตัมระยะกลางใน time frame นี้นะครับตอนนี้กำลังหดตัวกลับนะหดตัวกลับก็คือเป็นรอบ สั้นๆเท่านั้นนะครับไม่เป็นโมเมนตัมที่ชัดเจนเท่าไหร่มันเป็นแค่หลุมๆเนินๆเนาะนะฮะไม่ไม่ได้เป็นภูเขาหรือเหวลึกๆนะครับก็ ยังคงเคลื่อนที่ไม่ไม่ไม่ไกลมาก นะครับส่วนตลาดนะครับเช้านี้ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะเกือบแข็งแรงแล้วนะฮะมาแข็งแรงมานิดนึงนะครับนะฮะแบบนี้แรงขายนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับและมีแนวโน้มว่าจะลดลงส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงอาจจะย่อตัวลงมาได้อีกหนึ่งชุดนะฮะแบบนี้ นะครับนะฮะใจเย็นๆไม่ไม่ต้องรีบนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับส่วนท่านที่สนใจนะครับมา วันที่ยี่สิบนะฮะเสาร์ที่ยี่สิบเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับแล้วก็ท่านที่จะเรียนทบทวนก็ confirm ได้แล้วนะครับ confirm ผมได้นะครับแล้วก็นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วหากอยากให้วิเคราะห์คู่สกุลเงินไหนนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้ ใต้ใต้ใต้ของวันนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะวิเคราะห์ให้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ